จังหวัดตราดเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมบริจาคทุนทรัพย์สิน องค์ผ้าป่าโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้วัดทั่วประเทศจัดพิธีทอดผ้าป่าในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ของทุกปีเพื่อสนับสนุนดำเนินการโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยตามที่มหาเถรสมาคมมีมติเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันเป็นสืบสานพระบรมราชปณิธานในการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมของพระสงฆ์ไทย โดยในปีนี้มีส่วนกลางจัดที่วัด บวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครสำหรับภูมิภาคในแต่ละจังหวัดกำหนดจัดงานตามความเหมาะสมระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดตราดได้กำหนดจัดพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยในวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา ณ ศาลาการประเรียนวัดบางปรือ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยกำหนดจัดกองผ้าป่าจำนวน แปดสิบห้า กอง กองละ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท ในการนี้จังหวัดตราดจึงขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยและร่วมบริจาคสมทบ ทุนกองผ้าป่ากองละ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท หรือบริจาคตามกำลังศรัทธา เป็นเงินสด สามารถบริจาคได้ที่กลุ่มงานอำนวยการสำนักงานจังหวัดตราดชั้นที่สามศาลากลางจังหวัดตราดหรือที่ทำการปกครองอำเภอทุกอำเภอ หรือนำกองผ้าป่าไปร่วมงานณวัดบางปรือหรือสามารถสั่งจ่ายเช็คในนามโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ ประกันสังคมจังหวัดตราดกำหนดจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตตามโครงการรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางจันทร ศูนย์ทุกข์ ประกันสังคมจังหวัดตราด เปิดเผยว่าจังหวัดตราดโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราด โรงพยาบาลตราดกำหนดจัดกิจกรรม รับบริจาคโลหิตตามโครงการรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันอังคารที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาที่ศาลาร้อยปีตราดรำลึก หน้าศาลากลางจังหวัดตราด โดยนำโลหิตที่ได้จากการรับบริจาคนำช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุหรือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องการใช้โลหิต สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตราดจึงขอเชิญชวนข้าราชการผู้ใช้แรงงาน พี่น้องประชาชนร่วมบริจาคโลหิตในตามวันเวลาดังกล่าว โดยสามารถแจ้งความร่วมมือ กิจกรรมบริจาคโลหิตด้วยการสแกน คิว โค้ด พร้อมทั้งกรอกแบบฟอร์มตามที่แนบมากับภาพ ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาเข้ารับบริจาคโลหิตกับกิจกรรมนี้ กรุณางดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนบริจาคโลหิต และควรนอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หก ชั่วโมง ก่อนที่จะเข้ารับบริจาคโลหิต
เขาตัดหวังให้เจ้าต้นตายแต่เจ้ากลับกลายเป็นเติบโตอย่างแตกต่าง มองเห็นต้นวาสนาเช้านี้ก็ขอให้มีวาสนาทุกคนทุกคนนะโยมนะ โยมเขาตัดเขาทิ้งเนี่ยเขาหวังจะให้มันตายแล้วล่ะแต่ก็ลองเอามาปักใส่ถุงไว้ดินน้อยๆ ไม่ได้รดน้ำมาเป็นครึ่งเดือนค่อนเดือนไม่ตายโยมเนี่ยแล้วก็แตกออกมาเป็นใบใหญ่โตทีเดียว วาสนามันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอาตมาปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นเคล็ดเป็นอะไรเพื่อความมีวาสนาอะไรนะแต่มองเห็นเตือนใจแล้วว่าเขาน่าจะตายแล้วนะเนี่ยแต่ไม่ตาย เขาตัดหวังให้เจ้าต้นตายแต่เจ้ากลับกลายเป็นเติบโตอย่างแตกต่าง นะเติบโตอย่างแตกต่างกลายเป็นดูดีแล้วที่มีวาสนาอย่างหนึ่งที่เห็นชัดคือดูแลตัวเองได้ดินแห้งๆก็ยังอยู่ได้บริหารจัดการน้ำที่อิ่มตัวอยู่ในเปลือกของเขาดูแลตัวเองได้แล้วก็ยังพอเป็นที่พึ่งกับต้นหญ้าเล็กๆน้อยๆหอยทากบ้างแมงมุมบ้างอะไรบ้าง วาสนานะโยมบางทีไม่ได้ต้องร่ำรวยต้องอะไรมากมายคนบางคนมีวาสนาแบบนี้จริงๆนะโยม พยายามที่จะใช้ต้นทุนที่ตัวเองมีน้อยๆแต่พัฒนายกระดับจนกระทั่งกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าวาสนาวาสนาก็ขอให้มีวาสนาทุกๆคน แต่ไม่ใช่ว่าไม่พึ่งพาปัจจัยอย่างอย่างอื่นข้างนอกดินก็สำคัญแต่ถ้าวันใดดินแห้งจนหมดจริงๆ เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องตาย นะก็คือเราก็ต้องพึ่งพาคนอื่นด้วยดูแลกันและกันกันไปแบบนี้แหละนะมีวาสนาเธอโยมมีวาสนามีวาสนาขอให้มีวาสนางอกงามเจริญเติบโตงอกงามงอกเงยอย่าให้งอกง่อยอย่าให้งอกแงก นะแล้วก็มีวาสนาอยู่กับการพึ่งพาตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้วว่ามนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งสามารถที่จะบรรลุธรรมสิ้นกิเลสได้ด้วยการ พัฒนาฝึกตนพึ่งพาตนเองไม่หวังไสยศาสตร์ความศักดิ์สิทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์แต่อาศัยความ ความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองน้ำน้อยแต่อยู่ได้มีวาสนาจริงๆนะโยมยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ หลายคนที่มีต้นทุนเหลือน้อยเต็มที อย่าตายง่ายๆนะโยมอย่าตายง่ายๆนะวาสนานะ มีวาสนาต่อไปเพื่อที่จะ สอนใจคนว่าต้องมีวาสนา สู้ต่อไปนะโยมนะลำบากนิดนึงแต่ก็ต้องทนต้องสู้ขอให้มีวาสนาทุกคนทุกคนนะสาธุกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆกับต้นวาสนา เขาตัดหวังให้เจ้าต้นตายแต่เจ้ากลับกลายเป็นเติบโตอย่างแตกต่าง ขอเจริญพร